อ่ะต่อไปข้อ หก นะครับเขาพูดถึงการโรยตัวจากเพดานลงมานะครับ อันนี้คือเพดานนะครับ มีเชือก บอกว่าเชือกเส้นนี้ นะฮะมีแรงตึงทนได้ maximum เท่ากับ เอฟ ศูนย์ นะฮะตามโจทย์นะครับ แรงดึงเชือก มีนายหำคนหนึ่งเกาะอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ลูดตัวลงมานะครับ นายหำเนี่ยเกาะเชือกแล้วก็ลูดตัวลงมานะครับ จากเพดานถึงพื้น เป็น h นะครับ ความสูงเป็น h นะครับ เขาบอกว่า ถ้าหากว่าลงเร็วกับลงช้าความตึงของเชือกจะไม่เท่ากัน นะครับ เขาบอกว่า ถ้ามันลงด้วย ด้วยอะไรนะครับ ด้วยความเร่งน้อยที่สุด หรือแรงตึงเชือกมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ นั่นก็คือ พิจารณาที่ตัวคน มีน้ำหนักตัวมันเองดึงลงก็คือ เอ็ม จี มีแรงดึงขึ้น ก็คือแรงแรง F ที่เกาะเอาไว้ ใช่ไหมฮะ เราจะได้ว่า เอ็ม จี ลบด้วย F จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ความเร่ง ความเร่งวิ่งลงด้วยความเร่ง A เอ็ม จี ลบด้วย F maximum นะฮะ ก็จะได้เป็น เอ็ม เอ minimum นะฮะ แรงดึงมากที่สุดตัวนี้ถ้าตัวตัวลบมากที่สุดผลลัพธ์ก็จะได้น้อยที่สุด นะครับ ซึ่ง A minimum A ที่น้อยที่สุด เพราะเราต้องการความเร็วต่ำสุด A ก็ต้องน้อยสุดนะครับ มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี นะฮะ ลบด้วย F F maximum คือ เอฟ ศูนย์ นะครับ หารด้วย M นะครับ โจทย์ถามบอกว่า V ที่ปลายทาง น้อยที่สุดจะเป็นเท่าไหร่ ก็คือ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวกด้วย สอง เอ เอส อันนี้เป็นสมการการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ปกตินะครับ ความเร็วต้นเป็น ศูนย์ V กำลังสองจะเท่ากับ สอง เอ A ตัวที่ว่านี้ก็คือเราใช้จากสมการนี้เอามาใช้นะครับ ก็คือ เอ็ม จี ลบด้วย เอฟ ศูนย์ ส่วนด้วย M นะฮะ นี่คือค่าของ A นะครับ minimum นะครับ ค่าน้อยที่สุด S ที่ว่าก็คือคือ H นั่นเอง V ตัวนี้ก็จะเท่ากับ square root ของ อ๋อ มีอะไรหายไปตัวเปล่า อ๋อ อืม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 อ๋อ เอ็ม จี เอ็ม จี อยู่ข้างบนถูกแล้ว นะฮะ ตกลง ก็จะได้ออกมาเป็น เอ็ม จี นะฮะ สอง เอ็ม จี ลบด้วย เอฟ ศูนย์ ส่วน m แล้วก็คูณด้วย h เขียนให้สวยๆก็คือ square root ของ สอง h g วงเล็บ หนึ่ง ลบด้วย เอฟ ศูนย์ ส่วน mg ก็แล้วแต่นะครับจะเขียนตอบแบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วผ่านแล้ว จบแล้วครับ